วิธีการเปลี่ยนตลับหมึกริบบอนของเครื่องพิมพ์สมุด Olivetti รุ่น PR2 Plus นะครับ ในขณะที่เราเปิดเครื่องอยู่เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ วิธีการก็คือเปิดฝาเครื่องขึ้นนะครับเอามือยกฝาขึ้นครับ เราจะสังเกตว่าหัวพิมพ์นะครับ เลื่อนมาอยู่บริเวณกึ่งกลางของแท่นอัตโนมัตินะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราเปลี่ยนตลับหมึกได้ง่ายขึ้นนะครับ เมื่อเปิดฝาแล้วนะครับ เราก็ ยกคันโยกด้านซ้ายนะครับ ดันขึ้นนะครับ ดันขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ดันให้สุดแท่นก็จะ ล็อก นะครับ จากนั้น ที่หัวพิมพ์นะครับ ตรงนี้เราก็เอา มือนะครับ เอาหัวแม่มือนะครับ กดลง มันก็จะ ถูก ถอดออกจากหัว แล้วก็ด้านข้าง ที่ตลับแล้วก็ ยกออกได้เลย ก็เอามือจับขาตลับนี้นะครับ ดึงเข้าหาตัวได้เลยนะครับ แล้วเราก็เอาตลับหมึกใหม่ออกมา ตลับหมึกใหม่ ก็แกะออกมา วิธีใส่เราก็เอาตลับหมึกนะครับ ประกบเข้าไปที่แท่นเครื่องตรงๆนะครับ โดยให้แกนเดือยหมุนผ้าหมึกนะครับ เสียบเข้าที่ตัวตลับ ที่เป็นรูสีเขียวนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไป แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ จากนั้น แป้นครอบหัวพิมพ์สีเขียว มันก็จะมีเดือยล็อกเหมือนกัน อันนี้ มันจะล็อกเข้าที่ ใต้เครื่องครับ เป็นอันนี้ สองฝั่ง อันนี้กับอันนี้ แล้วก็ดันให้มัน ประกบก่อนนะครับ ประกบอย่างนี้ก่อน แล้วก็ดันขึ้นไปตรงๆนะครับ ก็เอามือนิ้วชี้ก็ได้นะครับ ประคองทั้งสองฝั่งด้านล่างนี้ แล้วก็หัวแม่มือนะครับ กดมันก็จะดันขึ้นไปตรงๆแบบนี้ได้ง่ายนะครับ เราจับดูว่ามันจะไม่เบี้ยวเอียงอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้ามันเอียง มันก็จะ ไปเกี่ยวกับกระดาษสมุดทำให้ขาดเนี่ยเราก็ดันเข้าไปตรง ให้มันล็อกทั้งสองข้างทั้งสองฝั่ง ริบบอนที่ หย่อนอยู่นะครับเราก็ หมุนลูกบิด ตามลูกศรนะครับ ลักษณะทวนเข็มนาฬิกาก็หมุนไป จนผ้าตึง จากนั้น ก็เอาคันโยกด้านซ้ายที่เรา ล็อกค้างไว้เมื่อกี้นี้เอาลงมานะครับ เอาลงมามันยังไม่ล็อกแท่นนะครับ ถ้าเราปิดฝาเลยแล้วเราใช้งี้เลย เวลาพิมพ์ ได้แต่ตัวหนังสือจะไม่ติดหรือว่าจะติดชัดอยู่ที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งแค่ข้างเดียวของกระดาษ เราต้องล็อกแท่นก่อนวิธีการล็อกเราก็กดลงมาอีกครั้งหนึ่งนี้ ให้มันล็อกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝา แล้วเราก็ใช้งานต่อได้เลย อีกวิธีหนึ่งถ้าเราเปลี่ยนในขณะที่ ตัวเครื่องปริ้นเนี่ย ดับอยู่นะครับเดี๋ยวผมลองปิดเครื่องก่อนแล้วก็เปลี่ยนนะครับ หัวพิมพ์มันจะไม่เลื่อนมาอยู่ที่ตรงกลาง สมมติผมปิดเครื่องนะครับ เวลาเราเปิดฝาเนี่ยหัวพิมพ์มันจะอยู่ด้านซ้าย อยู่ตรงนี้ ซึ่งเวลาเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนยาก แต่ก็ทำได้โดยยกคันโยกก่อนเลยนะครับ ยกคันโยกค้างไว้ แล้วก็เอามือจับหัวพิมพ์ตรงนี้นะครับ มันอาจจะร้อนนะ ถ้าเราใช้เครื่องต่อเนื่องมาแล้วเราก็เปลี่ยนเลยนะครับงั้นเราก็ปล่อยไว้สักพักหนึ่งให้มันเย็นตัวลงก่อน แล้วก็ค่อยเปลี่ยนนะครับ ก็มือเลื่อนมา ตรงไหนก็ได้นะครับ ตรงกลางก็ได้ ตรงที่ซ้ายกลางขวาก็ได้ ให้เราถอดได้ง่าย แล้วเราก็ค่อยเปลี่ยนตามขั้นตอนที่อธิบายไว้ข้างต้นนะครับ